เห็นแล้วว้าวเลย อดีตเมียพระเอกนุ่งน้อยชิ้น แม้มีลูกแล้วแต่หุ่นโคตรปัง ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่านักแสดงหนุ่มโอ๊ต วรวุฒิ กับจีน่า อันนา คู่รักต่างวัยที่มีอายุห่างกัน ยี่สิบเอ็ด ปี ทั้งคู่ได้เลิกลากันแล้ว แต่ยังอยู่บ้านเดียวกัน เหลือสถานะเป็นแค่พ่อกับแม่ของลูกเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้สร้างความตกใจให้กับแฟนๆ อย่างมาก ซึ่งคนใกล้ชิดของทั้งคู่ก็ยืนยันว่าเลิกกันจริง แม้จะจบความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยา แต่ทั้งคู่ยังเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกเหมือนเดิม ล่าสุด จีน่า อันนา เธอได้โพสต์ภาพของตัวเองสวมใส่ทูพีซสีขาว พร้อมทั้งออกไปปาร์ตี้และเช็คอินที่ ลองเล บีช ไลท์ เฟสติวัล โดยโพสต์นี้เธอระบุแคปชั่นว่าอยากเหมือนใบเฟิร์นมั้ง แต่ดันเหมือนใบกระท่อม หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย